สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวไฟฉายนะครับ ไฟฉาย สารพัดประโยชน์นะครับ ตัวนี้ นะครับ อุปกรณ์ ที่มาในกล่องก็ประกอบด้วย ที่ชาร์จ อะแดปเตอร์ต่อแบต 3A 3 ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ ชาร์จได้ 4.2 โวลต์ ครับ 6,800 มิลลิแอมป์ แล้วก็ ปลอกสวมใส่ ตัวนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ กระบองสีส้ม แล้วก็ตัวไฟฉาย นะครับ แล้วก็ซองใส่ ไฟฉายนะครับ ประสิทธิภาพของไฟฉายตัวนี้ก็ถือว่า สมราคานะครับ มาดูแสงนะครับ แสงของไฟฉาย นะครับ นี่คือแสงเข้ม นะครับ แสงเข้ม ครับ วิธีปรับซูมปรับซูมไฟฉายนะครับ ให้แสงมัน กว้าง แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ผมจะหมุนนะครับ ฟังเสียงนะครับ ครับ ก็จะขยายวงกว้าง ไฟฉายตัวนี้จะมีอยู่3โหมดนะครับ โหมดนี้โหมดสว่างสุดจะเป็น มันจะมีอยู่3โหมด ตัวนี้จะสว่างสุด แล้วก็ เนี่ยครับ ลองกดตรงตูนี้นะครับ คือสวิตช์กด แน่นี่ก็จะเป็นโหมด drop แสงลงมา แล้วก็กดอีกทีก็จะเป็นโหมด SOS นะครับ โหมดแฟลชนะครับ กดอีกทีก็สว่าง ปิดก็กด จมเลย เปิดก็กดจม ฟังเสียงแก๊ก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 นะครับ กดนิดนึง นะครับ ต่อไปมาดู กระบองสีส้มไว้เพื่ออะไรนะครับ กระบองสีส้มไฟฉาย ก็ไว้ประมาณว่าหน่วยกู้ภัยเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายข้างถนน หรือว่าเอาไว้ตรวจ จับ รถผิดกฎหมายอะไรตั้งด่านอะไรอย่างนี้นะครับ เหมาะสมกับอปพล.ตำรวจ หรือตำรวจบ้านอะไรนะครับ เปิดปุ๊บ ก็จะเป็นแสงสีส้ม เวลาหมุน คือตอนนี้ นี่คือ หมุนซูมสุดมันก็แสงมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราขยาย แสงก็จะเต็มกระบอกแบบนี้ เรามาลองดูว่าโหมด แต่ละโหมดมันจะแสงจะเป็นยังไงครับอันนี้โหมดสว่างสุดนะครับ อันนี้โหมด drop ลงมา อันนี้โหมด กระพริบโหมด นะครับโหมดแฟลชนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับราคาไม่แพงครับตัวนี้เหมาะสมประหยัดคุ้มมาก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 เลยครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ